สองผู้นี่ ตัวหนึ่ง
ขายแล้วงูผมงูงามหมดเลยขายหมดแล้ว
ปล่อยแล้ว
ปล่อยหมดแล้วสามตัวนี่
ใส่สามตัวใส่
ตัวนี้คือมัน
ขายมาได้แล้วอันพ่อหมอปลาสองตัวนี่
ตัวนี้17
17 17,000
ตัวนี้32,500นี่
32,500
ตลาดนี่ขายดี
หมัน
บ่แพงแต่พอคนซื้อดีนะ
ครับ ซื้อขายดี
ไปหาเลาะโง่กันเด้อบัดนี้ เป็นใบให้เขาเลยไหม
กินหยังล่ะบักละบัวขาวหน่อย
กินนั่นผมกิน
โอนติน โมหมานแล้ว
ขายหมดละ
ครับ เรียบร้อยครับ เอามาขาย
วันนี้เงินซื้อนมให้หลานแล้ว
ครับ ราคาเป็นยังไงพ่อมื้อนี้พอซื้อพอขายอยู่บ่
ซื้อบ่ขายก็ถือเก่าอยู่แต่บ่ได้ขายพอได้ขายนะ
ครับ 32
2ครับ
32กับ17ครับเอาให้เบิ่ง ราคางัวผู้ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สิประมาณ138เกือบ104ความสูงเพิ่น ตัวนั้นตัวใหญ่ครับ 32,000ครับ สูง140จังหน่อยบวกครับ ตัวนี้เอา แล้วครับ ใส่ใหญ่ๆตัวนั้นพี่น้อง
5,000คือกัน ตัวนี้4,000จะบาทง่ายๆดอก
ตัวละ15เรียกกันเลยจบตัวละ15เรียกกันเลย
ตัวละ15,000เลือกเอาเลยว่าซั่น ตัวผู้เชลโลเล่ตัวนั้น
ตามซื้อมาอยากรอมือซื้อเราชิวๆเดี๋ยวนี้ เอาไปลงเลยสามตัวแล้ว
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับนี่15,000ว่าซั่น เลือกเอาโลดว่าซั่นอยากได้ตัวใดของพ่อแก้ว หัวเนื้อครับ
พันละพันเลยเนาะ
ย้อน4,000ย้อนรอด 14,000ของตัวบ่ละงัวงาม แดงจึ้งครึ่งครับพี่น้องแม่นางน้อย สูงก็สิประมาณ125เอ้าบวกลบครับ ใส่เมาหัวงาม เล็บสวยครับเครื่องดำ ลูกหยังหูจักพอกันบ่ตัวนี้ บ่หูจักเนาะสืบพอบ่ได้ครับพี่น้องเปิดเท่าใดล่ะเขาเปิดไว้
13,500ครับ
13,500เอาพอฟังพี่น้องงัวงาม ราคาเอาบ่ล่ะหรือต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่ครับ
อ่ะคุยได้อยู่เนาะ ครับเอาเบิ่งด้านนี้กันนะพี่น้องมีป่านมีขาวบ่
บ่ครับ
ปอดครับสีดีครับพี่น้อง บ่มีปาดมีหยังนมซีอ่ะ แม่พันธุ์แม่บอกครับ 13,500
ครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
ฮะเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ
090
090 859
7100ครับ
7100น้อง
แม็กครับ
น้องแม็กเนาะครับเนาะอยู่ไสล่ะบ้าน
อยู่บ้านนครอำเภอบางโคนเท่านี้ครับ
อ๋อแถวพังโคนนี่เนาะมีตัวเดียวบ่ล่ะมื้อนี้
อยู่คอกอีกซีครับแต่มื้อนี้เอามาตัวเดียว
เป็นอันไส้แบบใดอยู่คอก
กะไส้นี่แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นงัวเฮ็ดหัวหอมแล้ว
โอ้เฮ็ดเขาเฮ็ดหยังให้แล้ว ราคาใกล้เคียงกันบ่
กะหมื่นกว่า20,000 30,000ครับ
เอา
แล้วแต่โต
ครับถ้ามากะมาคุยกันเบิ่งเนาะอ่ะโดยเฉพาะตัวนี้ล่ะเอา
ครับ
หรือว่าจะสนใจตัวอื่นก็ลองถามน้องเบิ่งเอาขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับน้องแม็กครับอ่ะน้องแม็กทางบางโคนกับฝากงัวงามครับแม่นางหน่อยหมื่นกว่าๆครับเอาเลยงัวงามไปเลี้ยงครับ ขอบคุณครับผม อ่ะทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ครับพาพี่พี่น้องมาอยู่สนามบ้าน นางัวครับพี่น้อง ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพบปะกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับสนามนี้ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่1ครับธันวาคม 2567 เริ่มต้นเดือนธันวาครับพี่น้องอ่ะเดือนสุดท้ายของปี 2567อ่ะเบิ่งแล้วขอกำลังใจ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอาเบิ่งงัวงามห้อยวนครับพี่น้อง แดงจึงครึ่งหนาตึบฮะ ได้ขายแล้วตัวหนึงอ่ะหมานแล้ว ขายตัวใดขายไป ตัวน้อยบ่ ปล่อยไปหลายมานั่นแหละ
ส่งให้เพิ่นพร้อมมื้อหน่อยๆครับ
หมื่นน้อยๆพี่น้องข้างไหน
มื้อหน่อย
พี่น้องมาน้องรับจ้าง
ๆน้องรับสร้างส่งพร้อม
ขายข้าวเงินขายข้าวเมาซื้อหัว
ครับ <laughs> โอ้ยขายข้าวเมาจนได้ซื้องัวเอาสุดยอด หมื่นน้อยๆครับโอ้แม่นาง งามครับตัวนี้ สูงสิประมาณ120นี่แหละพี่น้องหมื่นน้อย
ซื้อมือเดียวนี่แม่ถือความน้ำหัวหน้า
ๆเหลือตัวใด
ยังสองตัว
แม่นางใหญ่ขึ้นมาครับตัวนี้
ไปเหมือนนั่นพ่อหัวนั่น
พี่น้องบ้านน้องรักสร้างครับ ได้แม่นางน้อยไปเลี้ยง แม่หัวโล้นหัวงามตัวนี้พี่น้อง
ครับ24
สูงสิประมาณ137 38นี่แหละพี่น้อง24,000เนาะ ครับ แดงดี เล็บจาก อัน
งัวขังคอกครับ
แบนๆงัวยืนคอก
งัวยิงคอกตัวนี้
ครับ แต่ว่าหัวโล้นครับออกทรงงัวงามพี่น้อง เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้ หอยวนเท่าไหร่ก็
24,000
24,000เครื่องดำ24,000ต่อได้ อ่ะมาตัวแดงๆหนาๆนี่
23ครับ
ของ พอติดดังจักหน่อย
ครับ23,000
23,000หนาครับครับตัวนี้พี่น้อง23,000 ครับ
หนา ใหญ่ดี
ถ่ายเบิ่งนี่ก็นะพี่น้องเครื่องดำ23,000 24,000อ่ะเบอร์โทรให้บน
085
085
643
643
5887
5887
ครับ
หอยวนวาริชภูมิอ่ะขอบคุณหลายๆหอยวนหมาเนาะมือนี่เนาะ
ขายก็ได้เงิน
ครับเอา เลือดร้อยตัวนี้พี่น้อง
6,000
แล้วนี่
น้อยคักน้อยเนี่ยจาน
นะครับ
6,000
งัวไทยครับพี่น้องเลือดร้อย 6,000มองเอาบ่พ่อหรือตัวได้อยู่
มองขายผมซื้อ5,000
มองขายซื้อ5,800
เอา200
ขอกำไร200ว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้องสูงก็สิประมาณเมตร 15เมตร 10เมตร 15ประมาณนี้ล่ะพี่น้องบวกลบ
มันถือ
เครื่องดำเลยเด้อพี่น้องนี่ติดโบสนี่
เคียงดำครบเคียง
ครับเป็นแม่สาวหรือแยกลูกเนาะนี่เนาะ
ลูกนึงละลูกแรกพอดี
เอ้ามีลูกตัวหนึงแล้วพี่น้อง 6,000หลอดหมื่นมา 4,000นะพี่น้องนี่ มีตัวเดียวบ่พ่อมื้อนี้
ครับครับตัวเดียวว่าได้ถ้าได้ขาย
เอาเบอร์โทรไปนะพ่อ
063
063
629
629
2087
2087
ครับครับ
พ่อ
พ่อใส่
พ่อชัยเนาะครับเนาะ เอาผู้ใดเห็นผมหางัวไทยเลือดร้อยให้อยู่พี่น้อง
ขายอยู่
จัดให้ครับเป็นแม่แยกลูก
ไปเอา6,000เอามาเอาเงินเนาะ6,000ไปซื้อไปเรื่อย
อันนี้แม่ลูกของไผเนาะครับเนาะนี่ นี่บ่เท่าไรล่ะเพิ่นสิขาย
เพิ่นถามราคางัว
เท่าไรล่ะห้อยครับครับ
ราคาในตลาดมองจะขายด้วยนี่เอา13,500
13,500ลูกตัวผู้
ครับ
มันห้อยเห็ดเขาหรือห้อยหยังอยู่หัวนี่
มันเขาตู้ตัว พอมันหัวโหลด
ลูกแรกครับตัวนี้พี่น้อง เอา
นี่ก็ลูกแรกนี่
ผู้ใดหาไทยกี่เดี๋ยวจัดให้ครับเมื่อนี้ เครื่องดำสูงก็สิประมาณ125นี่แหละแม่นี่ครับหมื่นเท่าใดก็หมื่นเท่าใดก็13,500ปฏินี่
3,500
ครับไอ้คมนี่เด้อท่าน
15,500นี่
15,500อ่ะใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับอันนี้แต่ว่าแม่ตกน้ำเลี้ยง น่าจะลูกแรกคือกัน
ลูกแรกลูกแรก
ครับสูงประมาณ135ครับแม่
เรียบร้อย
แม่ก็สมแล้ว
ครับครับสมเดียวเรียบร้อยพอพัน
ครับ 15,500 13,500เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
เบิ่งเนี่ยตาดี
08 87หรือ81นั่น
081
081 045 6054
แม่นห้อยครับ
ห้อยคำสว่างแดนดินเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยคำฝากพี่น้องเพิ่นเม่นมาในช่องผมมือวานนี่ว่าหาไทยกี่ไทยหน่อยให้นะเอาจัดให้ครับนี่ละหมื่นกว่าครับอันนี้ลูก ลูกตัวแม่ งัวไทยคือกันครับพี่น้องอันนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยลูกตัวแม่ ทรงลูกดีครับแม่ขาวทรงลูกแดง เท่าไดห้อยไรชุดนี้
25,000 12,500
12,500ครับพี่น้อง มองเอาบ่ครับหรือตัวได้อยู่นี่
ตัวได้อยู่ตัวได้อยู่
คุยกันได้เนาะใกล้ๆกับจังว่ากันครับพี่น้องไอ้ลูกตัวแม่แม่ท้องว่างบ่
ครับว่าง
12,500เอาเบอร์โทรครับผม
062
062
11
11
74807
74807ห้อยไลสว่างแดนดินคือกันเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยไลเอาฝากพี่น้องครับ ของถือครับพี่น้องงัวไทย
ว่ากี่แท้
ครับงบปหลายจัดงัวเขาไป เลี้ยมลูกเขาครับพี่น้อง พี่น้อง ไทบ้านเฮาเขา สนามดีครับมื้อนี้ เขาสนาม มีพี่น้องเขาเข้าสนามหลายขึ้นครับ นัดนี้ สองนัดสามนัด ก่อนๆนั่น
เป็นตาเด้
เงียบครับ
แม่ลูกเป็นตา
แต่ว่ามื้อนั้นยังโอเคอยู่เนาะ
งัวหน่อยครับมื้อนี้ งัวหน่อยงัวบาง
บ่คนเขาจากได้งัวแม่ลูกตัวมันเป็นตาเลี้ยงนะ
บ่ค่อยหลาย
บ่หรือบ่เป็นตาไป
อันที่เอาคือนึ่งรถเนี่ยหมายถึงจะเมื่อบ้านแล้วบ่
เออเขาซื้อแล้ว
เอาบ่
ไปเบิ่งดูบ่เด้อ
เบิ่ง บ่มีงาน
หางัวงามบ่
ก็บ่ว่างามบ่ว่าเป็นตาเลี้ยงว่าพื้นบ้านเฮานี่
ครับ
มันบ่ แม่เป็นลูกแม่ลูกงาม
ครับ
มีแต่ลูก
เอาไปเลี้ยงไงนัดหน้ามาใหม่เด้อแหละ
อ๋อใจเย็นๆครับค่อยหาไป หลายอยู่ดอกงัว
มื้อนั้นโอเคอยู่เด้เนาะ บ่ก็บ่มัก
เท่าใดเราห้อยเริ่มนี่ของผู้ใด
14,500มา
ของผู้ใด
ของผมนี่แหละครับ
โอ้ห้อยเริ่ม ลูกได้จักมื้อแล้วนี่ห้อยเริ่ม ลูกตัวผู้
ก็จังว่าลูกตัวผู้ผมซื้อมาเมื่อกี้นี่
สิได้พอ10มื้อบ่
บ่ฮอดบ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะสะบือยังบ่
สะบือยังบ่หล่น
สะดือยังบ่หลุดอยู่พี่น้อง แต่ว่าแห้งแล้วล่ะแต่ว่ายังบ่หลุดครับ ลูกตัวผู้แม่สูงอยู่ประมาณ
ก็จะประมาณอาทิตย์นี่
125เปิดอยู่
เปิด14,500ครับ
14,500เอ้าราคาประหยัดคือกัน
เออประหยัดราคาแม่ลูก
ครับ ต่อได้บ่
ต่อได้เล็กน้อยครับ
อ่ะได้จักหน่อยอยู่
ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
082
082
118
118
3552
3552ห้อยเริ่มว่านอน
เริ่มมานอนครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะฝาก ใส่ มินิราคาประหยัดครับงัวไทยพี่น้องอันนี้ก็ได้ ผู้ใดอยาก
เงินหมื่นยังบ่เงินหมื่นได้เพิ่มน้อยเดียว
ครับ ผู้ใดฝากหางัวไทยอยู่พี่น้องอ่ะมาจัดไปพี่น้องแม่ใหญ่ครับตัวนี้
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกพ่อบ่ครับนี่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกเนาะครับเนาะเอาสอใสครับพี่น้องงัวลูกแรก ม้วน ตีกาตีเบอร์ย่างคัก เสือกยาว3 กิโลว้า ห้อยม้วนจนหัวสัก <laughs> งัวมันดื้อครับ เบิ่งห้อยมืออาชีพเพิ่นเอางัวดื้อขึ้นรถครับพี่น้อง โอ้ นอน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 อยู่หั่นล่ะ บ่ต้องลุก พุ่น ทั้งหนึ่งดึงขึ้นทั้งฟ้าพุ่น ทั้งรถพุ่น เอ้า
มีแม่เอ้ย เฮ็ดดีนะ
ม่วนกุ๊บ ม่วนกุ๊บเรื่องพุ่น <laughs> เพิ่นหมู่หลายกว่าเพิ่นสิม่วน
พี่กา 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 จับเชือกแล้วเขาเนี่ยนั่น อย่าไปจับรถ อย่าไปจับรถ เออ จับเชือก
ไป ไปนี่ ดึง ดึง เตอร์ ดึง นะ ดึง ไป ไอ้ เอาแม่เงี้ยมาเนี่ย ไม่ยาวเขาน่ะ ไม่ยาว
คอไป <laughs> คอไปค้ำดากรถจุลูอยู่ไว้ <laughs> ใครแน่แต่ยังบ่นอนพี่น้อง โอ้ 88 กับ 05 เด้อพี่น้อง อยู่ท้ายนั่น งวดนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะ มื้อสิรวย
มันเฮ็ดหยังบ่นี่ ก็บ่ดึงมันขึ้นนี่
เอาเสือกไปผูกใส่หลังคาไว้ มันก็ดึงบ่ได้แล้วทั้งนั้น งัวผู้ครับ เขาเจ้าตีกาตีเบอร์ไว้ว่าสิเฮ็ดพ่อพันธุ์ล่ะครับพี่น้อง แต่ว่ามันจ่อยครับ เออ แล้ว
เอาเชือกขาวออกเด้อ
ของพ่อทินบ่นี่
ครับ
งัวงามพ่อทิน มีตัวเดียวนี่บ่มื้อนี้
สองตัวก็มีนาคนี่เด้
ไอ้ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก เอ้า เบิ่งแม่นางหน่อยก่อน เท่าใดล่ะพ่อทินตัวนี้
นี่เปิดไว้ 17,500
17,500 งัวงามครับพี่น้อง ใส่เมาไว้โกโก้เลยนี่พี่น้อง สูงสิประมาณ 127 อ่ะ ประมาณนี้ล่ะ
120 ขึ้น
ครับ เครื่องดำ โอ้ ท้ายใหญ่ครับ กกหางสุดยอดครับ กลมบุญรูดเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกบ่พ่อทิน
อันนี้เป็นงัวซี้นดอก
งัวเนื้อ มันเลี้ยงบ่ได้บ่
ได้อยู่คือกันล่ะ เป็นงัวแม่จังได๋ล่ะ งัวก็ได้ลูกบ่ คือบ่ทันได้ลูกก็บ่จัก
อาจจะเป็นแม่นางใหญ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งมัน
เดี๋ยวมึงนมก็ว่ามันได้บ่ นมสาวบ่ นมเคยได้อยู่ ว่าเบิ่งยากๆ
เอาตีเป็นราคาเนื้อไปเท่าใดล่ะพ่อทินนี่
เปิดไว้ 23
23,000 เนาะ เอาแม่บักใหญ่ครับ 23,000 สูง 140 บวก ตัวนั้นหมื่นเท่าใดเกาะ
ตัวนี้ 17,500
17,500 อ่ะ อยากได้งัวงามแม่นางน้อยไปเลี้ยงครับ ตัวนั้น อ่ะ เบอร์โทรพ่อทิน
082
082
837
837
4195
4195 พ่อทินงัวงามสว่างแดนดิน เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อทิน อ่ะ ฝากพี่น้องครับ เครื่องดำอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้ แต่ว่าสถานะ
เครื่องดำบ่
ครับ
เครื่องดำ
อมบ่พ่อทิน
ก็ดำอยู่เหรอว่าทำเนาะ
ครับ ดำๆ อมๆ <laughs> เอาฝากตัวนี้แหละพี่น้อง งัวงามครับ มันบ่ห้อยมื้อนี้
อันพอได้เล็ม
จักตัวมื้อนี้ เห็นจูงมาหลายรอบแล้ว สามตัว เสร็จเวียด เสร็จเวียดเบิด
ขายหา
โอ้ ให้ห่างโจ้ ครับ
โอ้ย เจ๊อยู่รอดรอด
ใส่
ไปมาแม่
อ้วนๆ ใส่ใหญ่ๆ ครับมื้อนี้ ทั้งไทยทั้งเวียดครับ โอ้ ใส่ใหญ่ๆ ทั้งห่างเวียดห่างไทยครับ แข่งกันซื้อมื้อนี้ ประเทศลาวหลาย ลาวแห่งผู้น้อย <laughs> แห่งผู้น้อยแห่งมาผู้เดียวซ้ำมื้อนี้
เออ อ้ายเพิ่นไปไสบุนี่
อันเขาเจ้าว่างัวบ่หลายบ่ เขาเจ้าปล่อยผู้เดียว เขาเจ้ามาผู้เดียว
เอาไปใส่ไพศาล
สวัสดีครับ ห้อยไฟครับผม
ครับ
พอดีมีสีมีแสงแล้ว
เอาเปิดเข้ามาบัดนี้
ครับ เอาเบิ่งงบราคาประหยัดครับ ควายตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะครับนี่
ทั้งสองครับคู่นี้
ผู้น้อยสองผู้
ครับ 15,500
15,500 แพ็คคู่เนาะครับเนาะ 15,500 ถืกตัวละบ่ฮอด 6,000 ครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณเมตร 10 อ่ะ เมตร 10 ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ตัวละ 7,000 กว่าอยู่นะ 15,500
15 เนาะ ผมนึกว่ามัน 11 15 <laughs> ครับพี่น้อง
15,500
15,500 15,500 ถืกตัวละ 7,000 กว่า อ่ะ
นี่ก็แม่น
ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ สอง
สองครับ
ฮะ
ผู้ทั้งสอง
ผู้น้อยทั้งสอง เอ้า น้อยลงมาครับบัดนี้พี่น้อง
13,500 ครับ
13,500 อ่ะ ถืกตัวละ
6,000 กว่า
6,000 จักหน่อยครับ ตัวนี้ แพ็คคู่เนาะครับเนาะ บ่แยก
แยกก็ได้ มันแพงขึ้นจักหน่อย
ก็มาคุยกันเบิ่ง
ครับ
ถ้าอยากได้ไซส์น้อยๆ นี่ ตัวละ 6,000 กว่า ถ้าแยกมันสิมีค่าส่ง มันอาจสิแพงขึ้น อ่ะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
แพงหน่อยอยู่ได้ 7,000 ตัวนี้
แม่นางน้อย สูงก็สิประมาณเมตรจักหน่อย เมตรประมาณนี้แหละพี่น้อง 7,000
ครับ ล่ามได้เป็นเชือกเป็นปลอก
ครับ ต่อได้บ่ตัวนี้ 7,000
มันลดบ่ได้แล้วระยะทางครับ
เอามาคุยกันเบิ่ง คุยกันเบิ่ง ครับ เอาผู้น้อย
11,500
รอๆ ครับตัวนี้
ก้าวเจริญครับตัวนี้
โอ้ ลูกก้าวเจริญพุ้นนะ พ่อพันธุ์ดัง เอกสารเพิ่นยังบ่ เอกสารบ่มีเนาะตอนนี้เนาะ ครับ สูงสิประมาณเมตร 10 นี่แหละพี่น้อง เท่าไหร่ก็ครับตัวนี้
11,500
11,500 เอา
เดี๋ยวสิแทงเขาให้เด้อ นี่เอามาบ่ได้แทงเขา
โอ้ ตัวนี้
แม่ผู้
เอามาจากโคกจากป่าแท้ๆ ตัวนี้ <laughs> น้อง งัวมีเขา
หกคู่นี่
ตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนี่
ตัวนี้ตัวแม่
ซ้ายมือตัวแม่
ตัวนี้ตัวผู้
ตัวนี้ตัวผู้ สูงก็สิประมาณเมตรกว่านี่ล่ะพี่น้อง ตัวละเท่าไหร่ก็ครับนี่
16,000 ครับ
16,000 ถืกตัวละ 8,000
8,000 ครับ
ผู้น้อยตัวหนึ่ง นางน้อยตัวหนึ่ง เบิดแล้วบ่ให้ไผ
ครับ เบิดแล้วครับ
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
083
083
535
535
9892
ห้อยไผ่วานอนครับผม ครับผม
พี่น้องครับ
หมานแน่อยู่บ่ครับมื้อนี้
ก็ได้ขายสองสามตัวครับ
นี่ เอา หมานหมานครับผม อ่ะ พี่น้องก็เข้ามาดีอยู่เนาะมื้อนั้นนี่เนาะ เอา ฝากไว้ใส่มินิ ราคามินิครับพี่น้อง ของห้อยไผ่มันจัดมาหลายตัวครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับผม ทางสนามบ้านนางัวครับพี่น้อง ทุกวันอาทิตย์ครับ พบพ้อกันได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้งัวเขายังบ่หลายครับพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งงัวเบิ่งหยังดีอยู่พี่น้อง นัดนี้ เอ้า จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไปครับผม พบพ้อกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับ สนามบ้านนางัวครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ